เหตุการณ์หลังจากเล่าปี่สิ้นบุญ ตอนที่หนึ่ง พระเจ้าเล่าเสี้ยนเป็นคนไม่มีสติปัญญา เชื่อฟังแต่ขุนนางชั่วขันทีโฉด ทำให้ขงเบ้งต้องทำงานหนักยิ่งขึ้น เห็นได้จากขงเบ้งเปิดศึกสงครามกับวุยก๊กหลายครั้ง แต่ไม่อาจยึดครองแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ จนขงเบ้งมาเสียชีวิตในระหว่างศึกอู่จ้างหยวน ดังจะกล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆดังนี้ เสฉวนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เมื่อจ๊กก๊กผลัดแผ่นดิน พระเจ้าโจผีจึงให้ยกทัพไปตีเสฉวน โดยสุมาอี้เสนอให้ยกไปห้าทาง เมื่อพระเจ้าเล่าเสี้ยนรู้ข่าวก็ตกใจเรียกหาขงเบ้งเข้ามาช่วยคิดราชการ ขงเบ้งใช้อุบายให้รักษาจุดยุทธศาสตร์ขับไล่ศัตรู ขงเบ้งได้ให้เตงจีไปผูกไมตรีกับซุนกวน พระเจ้าโจผีเห็นว่าเสฉวนกับกังตังเป็นไมตรีต่อกัน จึงให้ยกทัพไปตีกังตัง ซุนกวนของให้จกก๊กมาช่วย ขงเบ้งให้จูล่งยกทัพจะไปตีเมืองเซ่งอัน พระเจ้าโจผีรู้ดังนั้นก็ให้ถอยทัพกลับ ทำให้จกก๊กรอดพ้นหายนะไปได้ เมื่อพระเจ้าเล่าเสี้ยนเสวยราชสมบัติได้สามปี ดินแดนทางใต้ที่มีชื่อว่าม่าน มีเบ้งเฮกเป็นเจ้าเมือง บ้างก็สันนิษฐานว่าเบ้งเฮกเป็นบรรพบุรุษของไทย ที่อยู่ให้เจ้าเมืองที่มีดินแดนติดกับเสฉวนก่อกบฏคิดรุกรานเสฉวน ขงเบ้งจึงคิดจะไปปราบปรามให้สิ้นซาก เส้นทางการเดินทัพนั้นไกลและกันดารมาก อีกทั้งยังมีโรคร้ายชุกชุม เบ้งเฮกระดมกำลังทุกหัวเมืองเข้าต่อสู้ ขงเบ้งเห็นหัวจิตหัวใจชาวเผ่าทางใต้กล้าหาญและดุร้ายนัก การจะหักด้วยพละกำลังคงไม่ได้ ขงเบ้งเห็นว่าจะต้องได้หัวใจด้วยจึงจะสงบราบคาบ ขงเบ้งใช้ศึกจนจับเบ้งเฮกได้แล้วปล่อยตัวเบ้งเฮกไปถึงหกครั้ง จนกระทั่งไล่ต้อนเบ้งเฮกจนอับจนก็จับได้อีกเป็นครั้งที่เจ็ด คราวนี้เบ้งเฮกยอมจำนนอ่อนน้อมต่อขงเบ้งด้วยความเต็มใจ ขงเบ้งซื้อใจเบ้งเฮกได้สำเร็จ พร้อมตั้งเบ้งเฮกให้ดำรงตำแหน่งเดิม ฝ่ายจ๊กก๊กจึงไม่ต้องห่วงกังวลทางด้านใต้อีกต่อไป ต่อมาพระเจ้าโจผีสิ้นพระชน โจยอยขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ที่สองต่อจากโจผี ขงเบ้งออกอุบายปล่อยข่าวว่าสุมาอี้เป็นกบฏ พระเจ้าโจยอยหลงเชื่อจึงสั่งปลดสุมาอี้ให้ไปทำนาที่บ้านเดิม จากนั้นขงเบ้งได้ยกทัพไปตีวุยก๊ก พระเจ้าโจยอยให้แห่หัวลิมยกทัพไปสกัด แต่พลาดท่าแพ้ยับเยิน ขงเบ้งใช้อุบายจนได้เกียงอุยเข้ามาสวามิภักดิ์ จากนั้นพระเจ้าโจยอยจึงให้โจจินยกทัพไปแก้ตัว แต่พลาดท่าถูกขงเบ้งตีแตกพ่ายมาอีก โจจินไปจ้างชนเผ่าเกียงให้ตีตลบหลัง ทำให้ทัพจกก๊กพ่ายแพ้ จากนั้นขงเบ้งออกอุบายจนทัพเผ่าเกียงยอมแพ้ โจจินเร่งเข้าตีแต่เสียทีอุบายตีกระหนาบของขงเบ้ง โจจินเห็นจวนตัวจึงตีฝ่าไปตั้งรักษาค่ายเมืองเตียงอัน แล้วขอกองทัพหนุนจากกวนเอียงโดยด่วน พระเจ้าโจยอยจำต้องเรียกสุมาอีกลับมาเป็นแม่ทัพใหญ่ตามเดิม ส่วนเบ้งตัดหันไปสวามิภักดิ์กับจ๊กก๊กอีกครั้ง เบ้งตัดอาสายกทัพไปตีเมืองหลกเอียง แต่เบ้งตัดถูกกองทัพสุมาอี้เข้าตี สุดท้ายเบ้งตัดถูกประหาร สุมาอี้จึงยกทัพไปเมืองเตียงอัน